เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ฉีดสไตล์ประจำวันที่ 18 เมษายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงของเช้าวันนี้เอาละยังไงบอกได้เลยนะฮะ3ตัวเต็งกุนซือว่าที่แม่ทัพใหม่ทัพช้างศึกU17 ปีที่น่าจับตามองนะโดยกันนี้หลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะฮะตัดสินใจแยกทางกับเสด็จมีลาภกุนซือทีมชาติไทยU17 ปีท่ามกลางเสียงวิจารณ์ถึงผลงานในศึกชิงแชมป์เอเชียที่จบลงด้วยการแพ้รวดทั้ง3นัดเสียไปถึง9ประตูและก็ชวดตั๋วลุยฟุตบอลโลกที่กาตาร์การค้นหาแม่ทัพคนใหม่ของทัพช้างศึกU17 ปีจึงกลายเป็นประเด็นที่แฟนบอลไทยให้ความสนใจเป็นพิเศษโดยท่ามกลางกระแสของการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบ3ตัวเต็งที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในเวลานี้ได้แก่เคสุเกะฮอนดะโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองและก็โค้ชโตยศิริศักดิ์ยอดญาติไทยแต่ว่าเคสุเกะฮอนดะนั้นถูกจับตามองฐานะตัวแทนแห่งแนวความคิด Japan Way ที่สมาคมเริ่มวางรากฐานมาตั้งแต่ระดับU20 ปีขึ้นไปด้วยผลงานจากการวางระบบให้ทีมเยาวชนกัมพูชาชื่อของฮอนดะจึงถูกมองว่าอาจจะเป็นตัวเลือกที่ต่อยอดระบบนะฮะเดียวกับสู่ทีมชุดU17 ปีได้อย่างกลมกลืนก็เป็นได้ขณะที่โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองคือชื่อที่แฟนบอลไทยจำนวนไม่น้อยอยากจะเห็นเขากลับมามีบทบาทกันอีกครั้งด้วยความเข้าใจในแฟนฟุตบอลไทยและศักยภาพนักเตะเยาวชนไทยรวมไปถึงประสบการณ์จากการสร้างทีมชาติไทยชุดใหญ่ในอดีตที่ผ่านมาส่วนโค้ชโตยศิริศักดิ์ยอดญาติไทยที่เคยได้รับการคาดหมายว่าจะเข้ามาช่วยงานเสด็จนั้นหากว่าทีมผ่านเข้าฟุตบอลไทยในเชิงลึกได้การตัดสินใจเลือกใครสักคนหนึ่งมานั่งเก้าอี้เฮดโค้ชทีมชาติไทยU17 ปีในครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องชื่อเสียงหรือว่าประสบการณ์แต่ยังเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญในการภาพรวมนะฮะของการพัฒนาระบบฟุตบอลเยาวชนไทยในระยะยาวในครั้งนี้เลยก็ว่าได้นั่นครับโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้นะฮะ3คนนะผมเคสุเกะฮอนดะโค้ชซิโก้นะผมแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือทางด้านของโค้ชโตยศิริศักดิ์ยอดญาติไทยนะฮะแต่ดูแล้ว2คนแรกเนี่ยมีภาษีที่ดีกว่าโดยเฉพาะโค้ชซิโก้นั่นเองนะก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยลุยU17 ปีในระบบ Japan Way กันดีกว่าครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเกาหลีใต้ช็อกเลยนะวินาทีซาอุดิอาระเบียทะลุเข้าสู่รอบชิงส่งโสมขาวร่วงตกรอบอย่างน่าเหลือจะเชื่อโดยการแข่งขันศึกฟุตบอลU17 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2025 รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียรอบรองชนะเลิศเจ้าภาพซาอุดิอาระเบียพบทีมชาติเกาหลีใต้ปรากฏว่าเกาหลีใต้ขึ้นนำเจ้าภาพซาอุดิอาระเบีย 1-0 แทบจะตลอดทั้งเกมและก็กำลังจะเข้าชิงกันอยู่แล้วครบ 90 นาทีผู้ตัดสินทดเวลา 9 นาทีแต่ทว่าเจ้าภาพซาอุดิอาระเบียมาได้จุดโทษในช่วงนาทีที่ 90+12 อย่างน่าเหลือเชื่อและก็ยิงประตูตามตีเสมอเป็น 1-1 สุดท้ายต้องไปตัดสินด้วยการโดนจุดโทษและก็เป็นฝั่งเจ้าภาพซาอุดิอาระเบียยิงจุดโทษได้แม่นยำกว่าพลิกล็อกเอาชนะไปได้ 3-1 ซึ่งนั่นก็ส่งผลให้เจ้าภาพซาอุดิอาระเบียเข้าไปยืนในรอบชิงชนะเลิศรอพบกับผู้ชนะระหว่างอุซเบกิสถานกับเกาหลีเหนือในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาจริงนะฮะเกาหลีใต้ช็อกวินาทีซาอุดิอาระเบียจริง เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงอินโดนีเซียเลือก2แข้งร่วมทัพออลสตาร์อาเซียนบริสุทธิ์ วันที่ 18 พฤษภาคมที่จะถึงนี้โดยสื่อในประเทศอินโดนีเซียรายงานข่าวกันคึกโครมเลยนะฮะเกี่ยวกับว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลอินโดหรือว่า PSSI เลือกอัสนาวีมังโกรัมและก็มูฮัมหมัดเฟอร์บานีเข้าร่วมทีมออลสตาร์อาเซียนในครั้งนี้โดยสมาพันธ์ฟุตบอลอาเซียนหรือว่า AFF เตรียมจัดศึกฟุตบอลกระชับมิตรครั้งหน้าประวัติศาสตร์ซึ่งเป็นการพบกันระหว่างทีมออลสตาร์อาเซียนและก็ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดนั้นสมาคมกีฬาฟุตบอลอินโดนีเซียหรือว่า PSSI ตัดสินใจเลือกอัสนาวีมังโกรัมแบ็คขวาจากการท่าเรือ FC และก็โมฮัมหมัดเฟอร์บรานีนารับจากเปอร์ซิยาจาการ์ตาในลีกเอ็นเซียร่วมทัพออลสตาร์อาเซียนสำหรับการแข่งขันแมตช์กระชับมิตรในครั้งนี้ทีมออลสตาร์อาเซียนจะนำทัพมาโดยโค้ชคิมซังซิกพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ 28 พฤษภาคมณ สนามกีฬาแห่งชาติบูกิตจาริลประเทศมาเลเซียนะเป็นว่างานนี้นะผมก็ถือว่า2คนนี้มีดีกรีไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นรอลุ้นกันต่อไปนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงโยงไปทางฝั่งนี้หน่อยไทยกระหึ่มอเมริกาเจเจนุสราแอสซิสโหดไปมากถึง37 ครั้งพาทีมบุกโบโจยับเลยนะฮะเมื่องานนี้การแข่งขันศึกวอลเลย์บอลอาชีพหญิงในสหรัฐอเมริกากลับมาแล้วนุสราต้องคำมือเซตอันดับหนึ่งของโลกจากประเทศไทยพาทีมโคลัมบัสฟูรี่โชว์ฟอร์มร้อนแรงทุบเอาชนะทางด้านของโมโจไปด้วยสกอร์ 3-1 เซตพร้อมขยับอันดับจากที่ 8 มาอยู่อันดับที่ 7 ของตารางคะแนนไฮไลท์สำคัญของเกมนี้ก็คือฟอร์มอันยอดเยี่ยมของเจเจ มือเซตทีมชาติไทยที่ยังคงโชว์คลาสระดับโลกนะฮะด้วยการทำแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมไปได้มากถึง 37 ครั้ง พร้อมกับขุดบอลช่วยเกมรับอีก 11 ครั้ง มีส่วนสำคัญในการที่จะพาทีมคว้าชัยชนะครั้งสำคัญชัยชนะในเกมนี้ช่วยให้คณะของโคลัมบัสฟูรี่ขยับพ้นขีดอันตรายจากอันดับสุดท้ายของตารางคะแนนและสร้างความมั่นใจให้กับทางทีมในการแข่งขันนัดต่อไปในครั้งนี้โดยเกมถัดไปเจเจอนุสราต้อมคำเตรียมทำศึกแห่งสายเลือดนำทัพ โคลัมบัสฟูรี่พบกับทางด้านของโอรันโด วอกเย่นะฮะที่มีชมพู่พรพันธ์เกิดปราดยอดมือเซตตัวท็อปทีมชาติไทยรวมอยู่ด้วยในวันเสาร์ที่ 19 เมษายนเวลา 6 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยซัดกันแต่เช้าตรู่เลยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงไบรออนซิตี้ทิวตั๋วลุยรอบชิง ACL 2 หลังชนะซิดนีย์ด้วยสกอร์รวมในครั้งนี้ โดยการนี้การแข่งขันในศึก AFC Champions League 2 รอบรองชนะเลิศลงสนามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 16 เมษายนโดยทางด้านของ Lion City Sailors สโมสรจากสิงคโปร์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมสามารถที่จะคว้าตั๋วไปลุยรอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จแม้เพิ่งจะบุกไปแพ้ซิดนีย์ FC จากออสเตรเลีย 0-1 แต่ผลรวม 2 นัดชนะไปได้ 2-1 ส่วนผลการแข่งขันนะฮะของอีกคู่อัลซาจัชจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เอาชนะอันทาบอนจากซาอุดิอาระเบียไปด้วยสกอร์รวม 2-1 ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับไลออนซิตี้เซเลอร์สำหรับโปรแกรมการแข่งขันศึก AFC Champions League 2 รอบชิงชนะเลิศในไลออนซิตี้เซเลอร์จะพบกับอันทาบอนในวันที่ 18 พฤษภาคมเวลาประกอบสนามจัดการแข่งขันจะแจ้งให้ทราบกันอีกทีในภายหลังในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นครับถ้าผมเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ มองมองบริเวณตัวแทนเมียนมาร่วมทีมอาเซียนออลสตาร์ดวลแมนยู 28 พฤษภาคมนี้โดยการนี้สมาพันธ์ฟุตบอลเมียนมายืนยันส่งชื่อของมองมองบริวินดาวรุ่งตัวเก่งจากลำพูนวอริเออร์ร่วมทีมอาเซียนออลสตาร์เตรียมที่จะลงอุ่นเครื่องกับแมนยูในเกมพิเศษณสนามบูกิตจาริลประเทศมาเลเซียในวันที่ 18 พฤษภาคมโดยการนี้วันที่ 17 ที่ผ่านมานะครับผมสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเมียนมาได้ตอบรับคำเชิญจากคณะของสมาพันธ์ฟุตบอลอาเซียนหรือว่า AFF ในการร่วมส่งนักเตะทีมชาติร่วมอาเซียนในการลุยเกมอุ่นเครื่องนัดพิเศษกับปีศาจแดงซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทัวร์เอเชียยอดทีมจากอังกฤษสำหรับรายชื่อเบื้องต้นที่ AFF ยืนยันแล้วประกอบไปด้วยเหงียนกวงไห่โดดุยมานเหงียนหวังดิกเจ้าเปโตรและก็มอมองประวินโดยมีคิมซังซิกเฮดโค้ชทีมชาติเวียดนามรับหน้าที่โชว์ผลงานในครั้งนี้ โดยเกมดังกล่าวนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในแมตช์ที่เรียกว่าไฮไลท์เลยก็ว่าได้นะครับของทางฝั่งแมนยูในช่วงปรีซีซั่นปี 2025 ซึ่งก็จะเปิดฉากโอกาสนี้ให้กับนักเตะจากอาเซียนเองนั้นได้เกิดสัมผัสประสบการณ์ระดับโลกในครั้งนี้ท่ามกลางแฟนบอลในภูมิภาคที่เฝ้ารอคอยในครั้งนี้มาเยี่ยมชมแบบเรียกว่าตั๋วเนี่ยไม่แพงมากเลยนะครับกับทางด้านของฝั่งมาเลเซียจะจัดให้นั่นเองนะ อะไรนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 18 เมษายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ